ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงตาบค่ะ ค่ะลุงตาบนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันว่าไปรื้อบ้านค่ะบ้านเก่าบ้านผุบ้านพังค่ะ เพิ่นก็ฝันว่าผีค่ะ มายืนเบิงเพิ่นยืนเบิงจังไดค่ะคุณลุง
ฮ้วยเพิ่นมาเพิ่นก็มายืนอยู่ห่มไม้นี่แหล้ว
ค่ะ
พอเพิ่นก็มายืนแล้วก็นั่งนั่งแล้วก็ยืนมันรอเซาเซาเซาแล้วห้าม
ค่ะ
บ่ต้องพากันม้างดอกบ่ต้องพากันรื้อดอกเซาเซาแล้วว่า
อืม
บาดนี้ก็เลยแนมไปเบิ่งเลาก็ห้ามอย่างเดียวเลาว่าบ่ให้รื้อ
อืม
เซาเซาเซาเลาว่าให้เอาของนี่ไปขายแล้วว่า
ค่ะ
เอาขอบเอาเอาของเก่านี่ไปขายแล้วว่า
ของนี่เป็นรูปหยังค่ะ
เป็นรูปหยังต่างๆวัตถุหยังต่างๆเลาให้เอาไปขาย
โอ้ ค่ะ ค่ะเพิ่นสิขายจังใดก็ไปติดตามรับชมรับฟังราคาของเพิ่นสิเอาไปขายเนาะค่ะเนาะค่ะ
แม่น
ไปฟังนำกันค่ะ ค่ะกับสวัสดีค่ะนาตาบสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคร
ค่ะกราบสวัสดีค่ะลุงัตาบค่ะ
บ
ค่ะ วันนี้ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับนาตาบเนาะค่ะว่าเพิ่นฝันค่ะฝันต่อวิกเพิ่นว่าเนาะค่ะฝันจังใดค่ะนาตาบ
ค่ะ
ฮ้วยก็มื้อนั้นแหล้วคืนมื้อเลขออกนั่นแหล้วฝันก็มื้อไปหม้างเรือนมื้อแรก
ค่ะ
ฝันว่าอัน อันพ่อใหญ่อ้วงมาหา
โอ้เพิ่นเสียชีวิตแล้วบ่
ฮ้วยพ่อใหญ่อ้วงเลาก็ล้มตายมานี่หลายปีแล้ว
อืมค่ะ
แต่สมัยใดล่ะตั้งแต่สมัยซาวกว่าปีแล้ว
ค่ะ
ฮ้วยฝนก็ในในหลังคืนมาก็ฝนก็ตกฝนตกหนัก มึงประกันมาหยังล่ะเลาว่า โอ๊ย อันลุงอันพ่อใหญ่อ่อนให้มาม้างเรือนให้ปลวกมันกัดเบิดข้อยเลยว่า
ค่ะ
อันในความฝันนั่นแหม
ค่ะค่ะ
พ่อใหญ่อ่อนกับพ่อใหญ่ง้อให้มาม้างเรือนออกมันผุพังเบิดแล้วเฒ่าสิเฮ็ดเรือนใหม่
อ๋อค่ะ
เลามาเลามานั่งเฮ็ดจุโคอยู่เดะฮ้วยตั้งแต่เลาล่วงลับไปบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อ
ค่ะ
หลานหลานเลาว่าบักคูณก็ได้ซุมพี่น้องเลาก็หลาน
อืม
ข้อยเลาก็เอิ้นหลานว้ายมึงมาหยังล่ะบักดีโจรเนาะเลาบ่เอิ้นข้อยเลาเอิ้นบักดีโจร
อืม
เลาก็มาแล้วก็หันหลังใส่แล้วก็เว้าหันหน้าไปทางพู้นน่ะทางเรือนบักจำรัสพู้นน่ะ
ค่ะ
หัวเลาก็งอกจนโพลนแล้วมันหลายปีแล้ว
เพิ่นก็เฒ่าเนาะ
คนเฒ่าแล้วพ่อใหญ่อ้วง
ในความฝัน
นั่งสูบยาแล้วก็เว้านำโป้งป้างโป้งป้างเว้าเสียงดังฟังชัดแต่หากนานๆง่วงหน้ามาทีนานๆง่วงหน้ามาทีประกันมันหยังล่ะหลานบักดีโจรเลาว่า
ค่ะ
บักพูนมึงพ่ออีทิพย์เราเลายังรู้จักเว้าอยู่
ค่ะ
อืม
ฮ้วยลูกมาม้างเรือนแล้วพ่อใหญ่อ่อนเรือนเฒ่ามันผุพังเบิดแล้วให้ลูกหลานมาม้างเรือนซั้นดอก เออโตพากันนั่งอยู่แถวๆนั้นล่ะอยู่กำแพงคือจั่งกำแพงอันเชียงถาวรเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
บาดก็ฝนก็ตกลมก็กระโชกแรงในในในความฝันนั่น
ค่ะ
มึงเซาเซาเซาเลาว่ะบ่ต้องม้างดอกปีหน้าจั่งม้างระวังสิเดะเลาก็เว้าหลายความ
อืมค่ะ
ค่ะ
เลาว่าให้เซาอย่างเดียวเซาเซาเซาเลาว่าคือจั่งฝนมันก็กระโชกมาลมกระโชกแรงคือหยังซี้ล่ะเซาก่อนเซาก่อนเลาว่ามันอิหยังเลาเว้าไปคือจั่งมันอันตรายหรือหยังสักอย่างเลาเลาห้ามว่าซั่นซะ
อ๋อ ค่ะ ในความฝันนั้นเทิงลมเทิงฝน
เออลมก็แรงฝนก็แรง
อืมค่ะ
เออในในคืนเคยคืนตอนนั้นมันคืนเลขออกหรือเปล่าหรือหรือว่ามันหลังมาแน่เออหลังมาแน่เดียว
ค่ะ
บาดนี้ก็พากันย่างมาย่างมาบัดแล้วก็แล้วก็เอาป้ายหยังออกมาให้เบิ่งป้ายของเก่าจังเอาแล้วไปดึงมาหยังแบบมาให้เบิ่งให้หยัง
อืม
เอาพากันเอาเมื่อแล้วว่ามันเป็นรูปพระรูปผีเอาเอาเอาเมื่อเราอะ
ค่ะ
เอาเอาเมื่อบาดนี้เราเราก็บอกที่โจทย์เราว่ามึงมึงเอาเมื่อมึงไปขายใบมึงไปขายอันเก่าสองเดือนระวังสิได้ข่อยเราบ่ได้บ่บอกบาดนี้
ค่ะ
โอ
อ๋อ
้
เราให้บักดีโจทย์มึงนี่บ่มีเงินกินเหล้าโอ้เราก็ฮู้ว่าบักห่าดีโจทย์กินเหล้า
ในในความโอ้ในความฝันนั้น
ก็บักโพดอื้อข้อยก็นั่งอยู่ข้อยก็พายโทรศัพท์อยู่เราว่าให้เมื่ออย่างเดียวเราห้ามอย่างเดียว
ค่ะ
ว้าลุงเนาะคือให้ห้ามว่าไปอ่อนมาจากเนี่ยให้เหลือมันแล้วลุงเจ๊อ้วงคือห้ามว่า
ค่ะ
เอาเอาไปเมื่อของเก่าอีเหงาเราว่าของมันมันจะมีรูปพระรูปอย่างต่างๆวัต้ถุอย่างต่าง
โอ ค่ะ
ค่ะ
แก่ผู้ละอันสองอันเอาไปเอาไปขายแล้วว่ะขายเก่าสองเก่าร้อยเก่าสองเก่ายังเราบอกไปนั่นล่ะ
เก้าสองแล้วว่า
ค่ะ
เออเก่าสองเออขายเก่าสองเก่าร้อยเก่าสองเราบอกสิเราบอกสองคำ
ย้ำอยู่หั้นนั่น
มึงยับอยู่หันเก่าร้อยเก่าสองเก่าร้อยเก่าสองเราว่าแล้วให้บักพูนก็บักบักดีโจทย์
อืม โอ้
ข่อยเราบอกให้เด้
ค่ะ
ว่าก็เว้าเราคุ้มให้เมื่ออย่างเดียวเราบ่อยเราบ่อยมากเราบอก
โอ้
อืม
ให้เศร้าก่อนว่าซั่น
เราเสียชีวิตเลยเนาะ
อุ้ยพ่อใหญ่อ้วงนี่เราก็ล้มตายมาเสียชีวิตมาหลายปีแล้วเศร้ากว่าปีแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่ข้าวได้ข้าวได้ตั้งแต่ข้าวโอ้
เฮิงแล้วล่ะเนาะ
ที่ไปหม้าง
ตั้งแต่
ม้างบ้านนี่ใกล้ ใกล้บ้านเราบ่
มันก็ติดกันแล้ว
แต่ปกติแล้วตัวม้างบ้านนี่บ่ได้
ติดกัน
บ่ได้ฝัน แต่ว่าตกแลงมาก็มาฝันว่าได้ม้างบ้าน
เออก็เออก็พ่อใหญ่นั่นเพิ่นก็บ่ได้เก็บดอกไม้กราบไหว้ฮื้อเจ้าของนี่ก็เฮาก็ลุยเลยบ่ได้บอกเจ้าที่เจ้าทาง
อ๋อ ค่ะ
ไอ้ผู้เป็นช่างนี่ก็บ่ได้ฟังเสียงเขาสั่งให้ลุยก็ลุยอย่างเดียว
อืม
ค่ะ
ตามหลักเฮานี่ช่างก็ต้องจุดธูปจุดเทียนแหน่น้ำหวานน้ำลุงน้ำแดงเออปู
อืม
เซ่นไหว้เพิ่น
โครงสร้างเส้นไหว้เพิ่นแหน่
ค่ะ
ค่ะ
ไอ้โตนี่เพิ่นลืมบาดนี้พ่อใหญ่อ่อนก็ขึ้นบ่พ้อบาดนี้
ค่ะ
อ้าวเพิ่นบ่มาแต่ตอกลูกหลานมันก็ดีแล้วนี่ว่าเพิ่นมา
อ๋อ
ห้ามไว้สั่งให้เซาอย่างเดียวเอาไปขายแล้วว่าบังคับดีก็บักพูดแล้วว่า
ค่ะ
อ๋อ
ตก
อันป้ายเก่าๆนั่น
ตกแลงมาก็ยังมาฝันว่าได้ม้างเรือนอีกอยู่
เออม่างอยู่
โอ
บาดนี้แต่ว่ามันคนก็เจ็บเพราะคนมันมันร่างบ่ดีเลยเนี่ยเศร้าเศร้าพูนเศร้าว่ะ
้
บ่แน่เนาะ
อ๋อ
เพิ่น เพิ่นอาจยืนเบิ่งเนาะ
ค่ะ
เพิ่นยืนเบิ่งว่ามันส่งบ่คือมันไม้มันก็ผูอีหลีเหยียบมันก็หักขวดเหยียบมันก็หักขวดแข้งแตกเบิดขาก็แตกเบิด
อืม ค่ะ
เหยียบแล้วก็แน่ไม้มันปวกกินมันผุพังเบิดแล้ว
เป็นบ้านเก่า
อืม
เออบัดนี้เอาเสือกผูกแอวไว้แหมกระใส่คำว่ากระลวงข้อหักตาย
อืม ค่ะ
เอ้ยแต่พอลูกเรามาหามดอกว่ะก็ไปเล่าให้ป้าฟังป้าแม่หมอยเฮ้ยมึงเศร้าได้แล้ววะเรายังมาด่ากูอีกเหรอแล้ววะ
โอ้
เออบ่มันธรรมดาได้อพ่อใหญ่อ้วงนี่ขนาดอีคนไทยมานครรัฐเมียหมอยมามาบอกบอกเราเราก็ยังหาย
ค่ะ
เห็นบ่ปีนั้นเห็นบ่ปีนั้นนั่นป้านั้นรถชนเอาเกือบตายพอตายที่ของเราเฮ็ดไว้
ยังมาเข้าความฝันเนาะ อืม
โอ้
คันบ่มีเราซอยป้าก็ตาย
ค่ะ
เราดึงเอาไว้
แสดงว่า
อืม
ผีเพิ่นนี่เหี้ยนแฮงเนาะ
เฮียนแล้วก็ห่วงเฮือนห่วงซ่านห่วงลูกห่วงหลาน
ค่ะ
ค่ะ
เศร้าเศร้าแล้วว่าห้ามเศร้าอย่างเดียว
ค่ะ
อืม
จะว่าได้ประกันเศร้าก่อนมันลากบ่
แต่ว่าเรือนหลังนั้นก็อยู่ข้างเดียวกันเด้เนาะ
มันก็ข้างๆกันนั่นแหล้
ค่ะ
วแต่ก่อนก็ดิ้นต้น
แต่ว่าให้ตีตัวเลขนี่สิเอาตัวใด
ก็เอาคือเพิ่นว่านั่นแล้วล่ะ
ตัวใดน้อ
เนี่ยเพิ่นก็ยกอันนั้นให้เพิ่นแหมเพิ่นก็ยกให้มันคำดีกับมักโจรกับอันมักพูดนั่นอันมันเป็นป้ายคือรูปผู้แทนคือรูปอันพระอิหยังต่างๆมันอันที่เขาเพิ่นหอยนำเฮือนน่ะนะรูป
เพิ่นให้เอาไปขายบัดติ
เออมันเพิ่นให้เอาไปขาย
ขายเก้าสอง
ขายเก้าสองเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าหนึ่งระวังสิ
โอ้ เพิ่นเว้าย้ำกันอยู่นี่
ย้ำไปย้ำมาอยู่หั่นเจ้าข่อยแล้วบ่ให้แล้วให้มันพูดกับมันนั่นสองหมอนั่นก็หนีไปขี่แห่เอาไปเที่ยวไปขายประกันเศร้าแล้วห้ามอย่างเดียวห้ามห้ามให้เฮ็ดห้ามให้เศร้าอย่างเดียวให้เอาต้นไปขายแล้วว่า
อืมค่ะ ค่ะ
เออฟ้าฝนก็สิตกแก่บัดนี้ก็เลยประกันเศร้าก็เลยหูเมื่อในความฝันนั่น
ค่ะ
ว้ายหัวมาก
อืม
แต่ว่าสามตัวนี่สิเอาตัวใดเข้า
ป๊าดคันสามโตนี่มันก็ตายมันก็ศูนย์ผู้เฒ่าก็เก่าแน่ละย้ำแล้วว่าเก้าเก้าสองเก้าสองเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าหนึ่งมันมันก็สิแม่น
ค่ะ
เก้าสองเก้าหนึ่ง
ตายนี่ก็ศูนย์ศูนย์เก้าสองเท่านั้นแหล้ว
ศูนย์เก้าสองเนาะ
คือความความคิดนี่แหมเพราะเราย้ำแล้วว่าเก้าสองเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าหนึ่งเก้าสองเอาไปขายแล้วบ่มัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มันมันมันเป็นรูปพระแหมขอพระนี่แหม
อืม
ค่ะ
อืมเนี่ยไปยังแดงยังเคืองอยู่หั่นแต่มันรูปยังมันไม่เห็นเจ้าของเห็นมันแดงยังเคืองอยู่อันมันคำดีมันเอาไป
ป้าย ป้ายแดงๆบ่
มันบ่แม่นป้ายแล้วมันก็เป็นรูปพระอันคือเขามาเฮ็ดนำบ้านคนเฮาหอยน้ำเฮือมันสร้างกาบูชาน่ะแหม
อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะเป็นพระกาบ
โอ้ แล้วให้ต้นไปขายแล้วให้เศร้าลือมันเพื่อนเราอ่ะ
ค่ะ
อืมก็รู้เมื่อ
ขายก็บอกราคาค่ะซ้ำเนาะ
เราก็ย้ำอยู่เก้าสองเก้าเก้าเก้าสองเราอ่ะ
อืม เพิ่นเว้าเลขให้ฟังแล้วก็เลยรู้เมื่อบ่บัดนี้
บ้านมันก็เราเราบอกหลายบ้านมันก็เลยฝนก็กระโศกแห้งลมก็กระโศกแห้งมันมันเลยหูเมื่อบ้าน
ค่ะ
หูเมื่อมาแล้วนอนบ่หลับบ้านนี่
อ๋อ ค่ะ
โอ้เจ้าว่า
ค่ะเรื่องราวความฝันของลุงตาบคือสีมีซ้ำนี้เนาะ
โอ้ มีซ้ำนี่แล้วสันๆซ้ำนี่
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน
รับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของลุงตาบเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะลุงตาบนี่เพิ่นฝันว่าได้ไปรื้อค่ะรื้อบ้านเก่าค่ะ เพิ่นกะผีค่ะ เห็นผีมายืนเฝ้าเพิ่นว่าเนาะค่ะ ผีมาห้ามมาบ่ให้รื้อให้เศร้าเศร้าว่าซั่นค่ะ เพิ่นก็ให้เอาภาพเนาะค่ะ เป็นภาพเก่าภาพแก่ค่ะ เป็นของโบราณโบราณเนาะค่ะ ไปขายเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็ขายเก้าสองเก้าหนึ่งเพิ่นบอกเนาะค่ะ เก้าสองเก้าหนึ่งเพิ่นว่า เพิ่นก็ศูนย์เก้าสองนี่ก็คือว่าผีค่ะ เอาศูนย์ใส่เนาะค่ะ เอาศูนย์ใส่ศูนย์เก้าสองเก้าหนึ่งค่ะ วันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของลูกตาบเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลข ให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจคำสามตัวเต็งสิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพอกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ